เอโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Summoner War กับ Blue Channel นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิว monster ใหม่นะครับผม เป็นน้องอ่านางฟ้าไซบอร์กธาตุลมนะครับ พอ awake แล้วนะ ชื่อว่าซอนย่านะครับผม ตัวนี้ก็เป็นสายโจมตีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่น่าเล่นหรือเปล่ามา เดี๋ยวเรามาดู skill กันนะครับผม ก่อนอื่นนะครับมาดู base stat เนาะก็แล้วเลเวลสี่สิบนะครับ เอช พี หนึ่งหมื่นสองร้อยสิบห้า Attack แปดร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ Defense ห้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วก็ Speed หนึ่งร้อยสี่ นะก็ถือว่า stat ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ปลุกมาได้ความต้านทาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันคล้ายๆกระทาไฟไหมเนี่ย ปลุกมาแล้วได้ต้านทานไม่รู้ว่าทำไมนะครับ น่าจะเป็น critical เนาะหรือว่า speed นะครับ แอบตินิดนึง เอาต้านมาทำไมเนี่ย อ่ะมาดู skill กันนะครับ skill ที่หนึ่งเนี่ยเป็นการโจมตีสองครั้ง โดยแต่ละครั้งเนี่ยจะมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้ฝั่งตรงข้ามติด buff แดงนะก็คือ buff slow นะครับเป็นเวลาสอง turn นะครับผม ถ้าอัพเต็มเนี่ยนะครับเราก็จะได้เอฟเฟกต์ลดพลังอีกขึ้นมาอีก ยี่สิบ ก็จะทำให้ skill หนึ่งเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือโอกาสครึ่งๆเลยนะในการตี และทำให้ติด slow นะครับผม
ข้างหลัง
skill ที่สองนะครับผมเป็นการโจมตีศัตรูอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็รุนแรงเนาะหากพลังป้องกันของเป้าหมายต่ำกว่าครึ่งหนึ่งของพลังโจมตีก็จะไม่สน defense นะครับก็คือไม่สนพลังป้องกันนั่นเองก็คือตีทะลุ def เนาะเหมือนกับตัวธาตุไฟนะที่ผมเคยรีวิวไปแล้วเนาะหรือว่าเอาง่ายๆก็คือเหมือนกับเอ่อหอมไฟเนาะที่มันปราบไม่ไม่คิด เกาะนะครับก็เอ้ยไม่ไม่คิด def ก็คือไม่สน def นั่นเองนะครับ อัพเต็มนะครับผม cooldown เหลือสาม turn แล้วก็ damage ที่แรงขึ้นนะครับมาถึง skill ติดตัวกันบ้างนะอ่า ยิ่งตนเองมีความเร็วนะครับมากกว่าศัตรูโอกาสที่จะโจมตีศัตรูที่จะตีเราฉลับนะครับแล้วก็จะเพิ่ม เรียกว่า ถ้าเราเร็วกว่าศัตรูเนาะศัตรูตีเรามานะครับโอกาสฉลับเนี่ยก็จะมากสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะก็คือมันมันไม่ได้เหมือนหมายถึงว่ามันจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตลอดนะมันจะไล่ลำดับนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า speed มันต้องต่างกันเท่าไหร่ถึงว่ามันจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ นอกจากนี้นะครับการโจมตีอ่า เมื่อศัตรูตีฉลับมาเนี่ยก็จะฟื้นเกจให้เรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมก็เรียกว่าก็ให้ทำ speed สูงๆไว้เนาะเวลาฝั่งตรงข้ามตีมาตีตีฉลับนะครับก็เพิ่มเกจของเราขึ้นมาเนาะก็ มองว่านะครับโดย passive เนี่ยเอออาจจะ ดีหรือไม่ดี <laughs> คุณว่าดีไหม คือตัวมันต้องโดนตีนะครับมันถึงจะได้ใช้ passive เนาะ อืมแต่หนึ่งหนึ่งอาจจะเก่งก็ได้นะถ้าเกิดว่าไปตีพวกตัวที่ เลือด ไปถ้าเกิดหนึ่งหนึ่งใน Guild War หรือว่า อาร์ ที เอ อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบ เรียกว่าไงอะฝั่งศัตรูเนี่ย speed ตามมาเราเนาะแล้วตีเรานะเกจเราก็ขึ้นแล้วเราใส่ ดูดเลือดหรือว่าใส่ อี เอ็กซ์ เนี่ยอาจจะสู้ได้นะอาจจะค่อนข้างแรงเหมือนกันนะเพราะว่า skill ที่หนึ่งกับ skill ที่สองมันค่อนข้างป่วนถูกไหม skill ที่หนึ่งมันมีติด slow อยู่แล้ว skill สองมีตีทะลุ def เนาะ ก็ไปเดี๋ยวพาไปลองเล่นนะครับ อ่า lead นะครับผมเพิ่มความต้านทานในเนื้อหากิลนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาดู rune ที่ใส่เนาะ rune เนี่ยนะครับ rune ที่ผมมองว่าใส่ค่อนข้างโอเค ก็จะมี Swift นะครับ Swift ก็คือ rune ฉับไวเนาะฉับไวนะครับ แล้วก็ อี เอ็กซ์ ก็ได้นะแต่ อี เอ็กซ์ เนี่ย rune อาจจะต้องแน่นหน่อยทำ rune ยาก แล้วก็อีกอันนึงก็คือมีเน้น damage ด้วยก็คือ rune พิฆาต เพราะว่าตัวเนี้ย speed ต้องไวนะครับ และก็เอ่อ attack นะต้องมากกว่า def ฝั่งตรงข้ามเออก็ค่อนข้างทำ rune ยากเหมือนกันนะครับ เป็นอีกตัวที่ผมมองว่าค่อนข้างทำ rune ยากอยู่นะ rune ที่ทำมาก็ประมาณนี้นะครับผมก็อันนี้เป็น ไอ ดี ของจันเมฆนะจันเมฆไม่ยอมบวก rune ให้สุดด้วยบวกไปสิบห้าสิมันจะได้แรงๆหน่อยนะครับ ส่วน Artifact นะครับผม Artifact เนี่ยก็ใส่เป็น damage นะครับแรงตาม Attack แรงตาม speed เนาะแล้วก็ skill สองนะครับ skill สอง crit damage บวกได้เลยนะ มันจะทำให้นะครับ burst damage ได้แรงขึ้นเนาะทั้ง Artifact ทั้งสองฝั่งนะ ก็อันนี้ใส่มา Artifact ก็มีประมาณนี้นะครับ เห็นไหมว่า Artifact เนี่ยอ๋อและยังมีในส่วนของ damage ที่ทำใส่ธาตุน้ำหรือทำใส่ธาตุไฟได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปตีน้ำไปตีไฟให้แรงขึ้นก็สามารถใส่เพิ่มเข้าไปได้นะครับผม โอเคนะครับ stat ก็ประมาณนี้เนาะ speed ร้อยสิบเจ็ด cri แปดสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็มี crit damage เนาะมีแม่นนะครับ attack ค่อนข้างสูงแต่ def น้อยไปนิดนึงนะ ถ้าบวก rune เม็ดเนี่ยน่าจะพอช่วยได้อีกนะ แล้วก็ rune เนี่ยน่าจะเสริมได้อีกนะครับผมมา อ๋อ mana เขาจะหมดแล้วมั้งเขาเลยไม่ได้บวกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูในกิวนะ กิวตีหมดหรือยังไม่รู้นะครับ กิวตีหมดไปแล้วนะ งั้นเดี๋ยวผมลอง ลองตีบ้านตัวเองนี่แหละเนาะ ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ แล้วเดี๋ยวลองหา รี speed สักตัวนะครับ อันนี้น่าจะมี Project Fusion อยู่นะ ทำมอนไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม แล้วก็ เรามันตีแรงตาม speed ถูกไหม ทีนี้เราต้องหารี speed เข้าไปนะ มันจะช่วย ช่วยเราได้อีกประมาณนึงนะครับผม รี speed หรอ รี speed มีตัวไหนบ้างเนี่ย ที่ใน guild war ผมหาแป๊บนึงนะ อ่า รี speed ตัวนี้ก็ได้นะ เอาไปเล่นนะครับผม เพราะว่า sniper ไฟมันมีเกราะแตกด้วยนะ แล้วก็มีรี speed ด้วยนะ ค่อนข้างดีนะครับผม ค่อนข้างถือว่าแจ่มเลยนะปาบก็ให้ แล้วก็เดี๋ยวมาดู skill ดูความแรงกันนะครับผม ผมจะตีเจ้าฟินิกซ์แสงนะ เพราะผมคิดว่าฟินิกซ์แสงเนี่ยน่าจะค่อนข้างบางนะครับ มันคือ def มันน้อยอยู่แล้วแหละ แล้วมันก็เป็นตัวสาย damage เนาะ เดี๋ยวลองดู skill สองนะครับ ว่ามันจะแรงเหมือนธาตุไฟไหมนะครับผม สี่หมื่นนะครับ สี่หมื่นสามพัน ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ อ่ะนะครับ แล้วก็ทำไงดีอะ ทำไง นั่งไปก่อนเนาะ อ่ะนะครับ อันนี้เห็นไหมว่า เมื่อกี้เราน่าจะได้ passive ป่ะ หรือไม่ได้ <laughs> ไม่ได้สังเกตเหมือนกันนะ ก็เขาตีเราฉลับไหม ไม่น่าฉลับเนาะ เพราะว่าไอ้ตัว วันนี้ไฟนะครับ speed มันสูงอยู่แล้วถูกไหมเออ อ่ะนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ผมลองเลยนะ ลองตีนะครับ ตีธาตุไฟ skill หนึ่งนะครับ ติดโล่ติดเกาะอยู่เมื่อกี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะ อ่ะนะครับ โอ้โห ตายไปเรียบร้อย สรุปว่าลื่นทุกคน <laughs> สรุปว่าลื่นนะครับ บ้านทีมนี้ อ่ะ จะไปลองที่อื่นให้ดูบ้างนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปลอง arena เนาะ โดยส่วนตัวนะ พอเท่าที่ดูการทำ rune แล้วก็การลองเล่นเนี่ยผมว่ามันเล่นยากกว่าธาตุไฟนะ ธาตุไฟมาแลดูเล่นง่ายกว่านะครับผม ทีมนี้บ้านนี้น่าจะถึก อืม หา lead lead damage นะ มันจะมี damage ไหมเนี่ย เอาไปเพิ่มนะครับ Attack หรือว่า lead speed นะ เดี๋ยวผมขอหา monster นิดนึงนะครับ speed speed น่าจะมีวาไฟเนาะที่มี lead speed นะครับ คนล้มได้ไหมเอ่อเอาวาไฟแล้วกันนะครับ ไปลองดู ลองดูนะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ลิงขึ้นมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็นะครับ ปักก็ให้ เราจะเอาใครให้ตายเลย เราจะเอาลิงน่าจะตียาก เดี๋ยวเราจะลองนกแก้วนะครับผม นี่นะ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างแรงอยู่นะนะครับ ปล่อยเขาชุบขึ้นมาก่อน ไม่เป็นไรนะผมลองตี skill หนึ่งเลยนะ โอ้โห ไม่ตายทุกคน เหลือหน่อยนึงนะครับ ไม่รู้จะเหลือทำไมเนี่ย โอ้ย damage เลยไม่พอเลยนะ ยากเลยทีนี้เราไม่มีลบ buff เหลือแล้วนะครับทีนี้นะครับ พอเราลองเล่นดูให้ rune อาจจะต้องเปลี่ยนแล้วนะ เราอาจจะใส่ rune พิฆาตอาจจะบางทีอาจจะไม่เหมาะนะครับ อาจจะต้องไปไปใส่ rune อย่างอื่นแทนนะ อย่างเช่น rune เอ็กหรือว่าดูดเลือดก็ได้นะครับผม เพราะว่าตัวน้องเนี่ยจะได้ยืนโซโล่ได้หน่อยนะ ดูจาก passive ของมันถูกไหม แล้วก็ skill ของมันเองก็ไม่ได้ถึงกัน มันก็มีแค่แรงแค่ skill สองเนาะถูกไหมอ่ะเดี๋ยวลองตีนะครับอืมโอเคตายไปแล้วนะทีนี้นะครับมาเดี๋ยวเราจะลองเก็บเขาดูว่าเก็บได้หมดหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่าฟินิกซ์แสงแบกกว่าอีกนะ <laughs> คือนี่เรามารีวิวใครไว้เนี่ย เห็นไหมเมื่อกี้เหมือนเกรดมันเพิ่มขึ้นป่ะ อ่ะนะครับผมก็ อาจจะต้องเพิ่มเลือดเพิ่ม def ให้น้องอีกนิดนึงให้น้องได้ยืนนานๆหน่อยนะด้วยจาก passive ติดตัวนะก็คือ มันอาจจะไม่ใช่สายซิ่งแบบที่เล่นทีมสายแบบโป๊ะป้าโป๊ะป้านะครับ บ้านนี้ตีไหวไหมเนี่ยบ้านนี้ไฟเยอะด้วยนะครับผม เราอาจจะต้องเอา เพิ่ม damage เนาะอ่าลิงมาเพิ่ม damage นะครับโดยใช้ lead นะเดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะช่วยได้เยอะหรือเปล่านะครับ เอาใครดีอ่ะผมเก็บธาตุน้ำแล้วกันจริงๆน่าเก็บธาตุไฟนะน่าเก็บไว้ใบสันไฟมากเอ้ยเออใบสันเนาะ โอเคนะครับ ลองดิลองตีธาตุไฟดิอือหือตีไม่เข้านะครับท่านผู้ชม พลาดเลยครับเมื่อกี้น่าจะไปตีธาตุลมด้วยกัน เรียบร้อยนะฮะ อันนี้คือเอามาให้ดูนะว่าไอ้บ้านธาตุไฟนะครับไม่ควรเอาเข้านะเพราะว่าถ้าเข้าแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับเออ ยากเหมือนกันนะที่ธาตุลมจะไปตีธาตุไฟตายนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวคอยไปลองดูอีกทีหนึ่งนะถ้าเกิดเอาไปฟาร์มมันจะ work ไหมนะครับป่าเอเดนแล้วกันเนาะป่าเลือก Hell เลยเนาะแล้วก็ โซโล่ไปนะครับผม เดี๋ยวมาดูนะว่า passive นะครับในด่านในที่เวลาโดนตีเนี่ยเออมันจะเป็นยังไงนะเพื่อนๆอ่ะโอเคกดเลยแล้วกัน มาตีตีฉลับเกตเพิ่มเกตเพิ่มนะครับผม แต่บอกไว้ก่อนนะมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะกับการเอามาฟาร์มเท่าไหร่นะครับเนื่องจากว่า skill มันเป็น skill เป้าเดียวทั้งหมดเลยนะครับ มันก็ค่อนข้างนานเหมือนกันนะเวลาฟาร์มนะครับถามว่าฟาร์มได้ไหมผมว่าฟาร์มได้แหละนะ ก็นะครับเดี๋ยวลองไปปรับ rune นะไปลองจูนน้องอีกนิดนึงนะว่าเฮ้ยน้องเนี่ยนะครับมันเก่งที่ไหนบ้างแล้วก็ต้องทำ rune ยังไงนะถึงเรียกว่าจะสามารถนะครับใช้งานใช้ประสิทธิภาพได้เต็มที่เนาะแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ธาตุน้ำธาตุไฟผมว่าธาตุน้ำธาตุไฟน่าปั้นกว่านะเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับโดยจาก passive ของตัวมันเองเนาะคือเรียกว่าต้องโดนศัตรูตีนะครับพอตีและฉลับฉลับเกจเพิ่มเนาะก็ สำหรับใครที่ได้มานะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะมีประโยชน์นะเผื่อดูเป็นแนวทางนะว่าจะปั้นก่อนเลยไหมหรือว่าจะไปปั้นตัวอื่นก่อนนะครับผม สำหรับน้องนะซอนย่าหรือว่าไซบอกลมนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ